หรือชาวเชียงใหม่พอใจที่พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยที่มีนายกรัฐมนตรีขี้ขลาด มีรัฐมนตรีกลาโหมขี้ขลาด ไม่กล้าสั่งกองทัพภาค 3ไปจัดการเอาว้าแดงออกจากแผ่นดินไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย ชาวเชียงใหม่ภูมิใจเหรอครับที่จะต้องไปเลือกพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยที่มีเจตนาในการยกทะเลไทย 26,000 ตารางกิโลเมตรให้เป็นทะเลของเขมร ชาวเชียงใหม่ภูมิใจกับพรรคการเมืองที่ยกอาณาเขตของประเทศไทยให้เป็นอาณาเขตของประเทศอื่นแบบนั้นเหรอครับ หรือชาวเชียงใหม่พอใจที่พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยที่มีนายกรัฐมนตรีขี้ขลาด มีรัฐมนตรีกลาโหมขี้ขลาด ไม่กล้าสั่งกองทัพภาค 3ไปจัดการเอาว้าแดงออกจากแผ่นดินไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย มันน่าอายไหมครับที่เรากด Google เข้าไปแล้วพิมพ์ว่าโรงงานผลิตยาบ้าของว้าแดง มันจะขึ้นมาทันทีและมันจะอยู่ตามแนวชายแดน ไม่ว่าจากแม่ฮ่องสอนมาจนถึงเชียงใหม่ไปจนถึงเชียงราย อายเขาไหมครับ ที่มีโรงงานผลิตยาบ้าของว้าแดงตั้งอยู่บนแผ่นดินไทย บนแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเรามีพ่อนายกรัฐมนตรีที่ขี้เทอไม่รู้เรื่องรู้ราว จะเอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลก เดี๋ยวก็เสียแผ่นดิน เหมือนที่เสียให้ปราสาท เหมือนที่เสียในกรณีปราสาทพระวิหารนี่ อายเขาไหมครับ ถามจิตใจของคนเชียงใหม่อายไหม ที่มีพรรคการเมืองอย่างนี้ไปหาเสียงแล้วบอกว่าเลือกพวกกับผมเถอะ คืนสสให้กับพรรคเพื่อไทย10 เขตเถอะ แต่พรรคเพื่อไทยนำความน่าอับอายมาให้กับชาวเชียงใหม่ มีความภาคภูมิใจอะไรที่สร้างให้กับชาวเชียงใหม่บ้าง เมื่อไหร่พี่น้องชาวเชียงใหม่จะให้บทเรียนกับพรรคการเมืองที่สร้างวิบัติสร้างหายนะให้กับแผ่นดิน ภาคภูมิใจเหรอครับ ที่มีอดีตนายกรัฐมนตรีจังหวัดเชียงใหม่เป็นนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชัน ภูมิใจเหรอครับ ที่รัฐมนตรีพาณิชย์จากจังหวัดเชียงใหม่ ทุจริตคอร์รัปชันโครงการจำนำข้าว มีนายกรัฐมนตรีจากจังหวัดเชียงใหม่ หนีคดีทุจริตจำนำข้าว5 ปีแล้ว ไม่อายเหรอครับ ดังนั้นเราต้องล้างอาย ต้องล้างอายโดยการไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่นำความอับอายนำความอัปยศอดสูน่าสมเพชเวทนามาให้แก่ชาวเชียงใหม่ ระบบประชาธิปไตยเป็นระบบเสียงข้างมากหากเสียงข้างมากในจังหวัดเชียงใหม่อายอับอายสมเพชเวทนาต้องการจะล้างอายนั่นแหละครับคือการปลดแอก นั่นแหละครับคือการตัดเชือกที่เขาสนตะพาย จมูกพี่น้องประชาชน เปลี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ให้กลายเป็นเมืองของพี่น้องประชาชน เปลี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ให้หลุดพ้นจากความน่าอับอาย จากความอัปยศ ให้เป็นความกล้าหาญในการลุกขึ้นมาเพื่อจัดการกับนักการเมือง ที่ไม่รักษาคำพูด ที่ทำให้บ้านเมืองวิบัติหายนะสั่งสอนเขาให้บทเรียนเขา อีก2 ปีเศษครับ อีก2 ปีเศษ ถ้าอยู่ครบวาระแต่เราต้องเริ่มต้นจากการสั่งสอน พรรคการเมืองที่ตบัดสัตย์ นักการเมืองที่ตบัดสัตย์นักการเมืองที่ไม่สนใจ ชีวิต เลือดเนื้อวิญญาณร่างกายอิสรภาพของพี่น้องประชาชนที่ไปต่อสู้แทนเขา คนที่ไปสู้แทน ตายเป็นร้อย บาดเจ็บ 2-3 พันติดคุกเป็นแถวล้มละลายเป็นแถว เพื่ออะไร เพื่อให้คนตบัดสัตว์เพื่อให้คนที่ไม่รักษาคำพูดเพื่อที่คนไม่เห็นแก่จิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนชีวิตร่างกายของพี่น้องประชาชนมาเผยหน้าและมาทวงบุญคุณจากชาวเชียงใหม่ว่าต้องคืนผู้แทนราษฎร10 คนให้กับเขาเหรอ เราจะเอาคนแบบนี้เหรอครับมาเป็นผู้นำ เราจะเอาคนแบบนี้เหรอครับ มาเป็นคนที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ มันถึงเวลาแล้ว ที่พี่น้องประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาจัดการกับคนเหล่านี้ อย่าให้คนเหล่านี้มีที่ยืนในแผ่นดิน เราจะจมปักกับนักการเมืองตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูดต่อไป หรือพี่น้องประชาชนจะขุดหลุมแล้วก็กลบฝังนักการเมืองเหล่านี้ไปหาสิ่งที่มันดีกว่าในอนาคต 20 ปีที่ผ่านมานี่เรารู้แล้ว เราเห็นแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร ดังนั้น ท่านทั้งหลาย ถึงเวลาที่พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ จะต้องให้บทเรียนกับพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคเพื่อไทย นี่คือเรื่องภาคเหนือนะครับ